คณะกรรมาธิการการเศรษฐกิจประชุมเพื่อติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจของไทย ภายหลังจากที่คณะกรรมาธิการการเศรษฐกิจการเงินและการคลังสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้รับมอบหมายให้คณะอนุกรรมาธิการนโยบายการเงินการคลังและงบประมาณเป็นผู้ติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศนั้นคณะอนุกรรมาธิการดังกล่าวได้มีการประชุมเพื่อพิจารณารายงานใน2ประเด็นได้แก่ ร่างรายงานของคณะอนุกรรมาธิการเรื่องการตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณโครงการมหกรรมสินค้าเบอร์ 5 เยียวยาผู้ประสบอุทกภัยด้วยการมอบคูปองส่วนลดซื้อสินค้าประหยัดพลังงานมูลค่า 5,000 บาทและการศึกษาและติดตามการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2558 โดยได้เชิญผู้อำนวยการสำนักงบประมาณและอธิบดีกรมบัญชีกลางตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมทั้งนี้หลังจากที่ประชุมคณะอนุกรรมาธิการได้รับทราบความคืบหน้ากรณีค่าใช้จ่ายงบประมาณด้านเศรษฐกิจดังกล่าวแล้วได้มีมติให้มีการประชุมอีกครั้งเพื่อวางแผนการดำเนินงานในขั้นตอนต่อไป